รายการล้านนามหานคร สนับสนุนโดย The Urban โดยปันสุข Quality Condo ชิรายุริ ร้านอาหารญี่ปุ่น นิมมานซอย 5 ตลาดสดทะเลทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการล้านนามหานคร ทางสถานีโทรทัศน์ NBT จังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าช่อง 11 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ ออกอากาศในเขต 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนครับ ครับ วันนี้ผมมาเปิดรายการกัน หน้าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามครับ เพราะว่าวันนี้ครับ เปิ้นครบรอบ 20 ปี๋ 20 ปี๋แห่งความภาคภูมิใจ๋ 20 ปี๋ตี้เปิ้นจะบริหารโรงพยาบาลไปสู่มาตรฐานสากลระดับโลกครับ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะมีเรื่องราวอย่างนั้น เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน เดี๋ยวปิ๊กมาปะกั๋นครับ
20 ปีแล้วครับ ที่เชียงใหม่ราม เราได้ทำการให้บริการทางด้านสุขภาพ ความพร้อมของเราก็มีพร้อมที่จะดูแลตรงนี้ได้อยู่แล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับสิ่งที่ได้ช่วยกันทำให้ชาวเชียงใหม่นะครับ มีการบริการสุขภาพที่ดีนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดิเออร์เบิล ถนนห้วยแก้ว คอนโดหรูคู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุข ควอลิตี้คอนโด โทรศัพท์ 053 222 223 และ 053 216 333 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ บนถนนนิมมานเหมินท์ ซอย 5 โทรศัพท์ 053 222 443 เรายกอาหารทะเลมาไว้บนยอดดอยแล้ว ตลาดสดทะเลทอง บนถนนวงแหวนรอบสองแม่เหียะเชียงใหม่ โทรศัพท์ 089 191 4219 089 191 4219 เรื่องแรกของทางรายการวันนี้ครับ พาไปชมวิดีทัศน์ของท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ครับได้จัดทำโครงการดีๆปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เป็นในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม สิ้นเดือนที่ผ่านมานี้ครับ ท่าอากาศยานเชียงใหม่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ได้จัดโครงการรวมใจพักรักป่า พัฒนาสิ่งแวดล้อม น้อมถวายองค์พระราชินี ปีที่ 2 ติดต่อกัน โดยได้รวมพลังมวลชนจากองค์กรต่างๆ รวมแล้วกว่า 2,500 คน ร่วมกันปลูกป่า สร้างฝาย รักษาต้นน้ำ ณ บริเวณชุมชนวัดจอมแจ้ง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับโครงการนี้ก็เป็นการสานต่อจากโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษา มหาราชินี เมื่อปีพ.ศ. 2555 เพื่อสนองแนวพระราชเสาวนีของพระราชินีได้พระราชทานไว้เมื่อปีพ.ศ. 2525 ดังความที่ว่าหากพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างน้ำฉันจะสร้างป่า เป็นการเทิดพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในวันที่ 12 สิงหาคมที่จะมาถึงนี้ครับ
น้อมรำลึกถึง
ทางบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับได้
พระบารมีนะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแผ่นดินนะฮะเขาลำธารลำห้วยเพื่อให้ความยั่งยืนนะฮะให้กับพี่น้องประชาชน
ดำเนินการเพื่อ เป็นวันฉลองในวาระ ที่องค์พระบาทสมเด็จพระราชินีนะครับที่ จะมีพระชนมายุ 81 พรรษา
ต่อไปในอนาคตนะครับ
อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการรักษา
8,000 ล้านต้น ครับ
ป่าไม้สิ่งแวดล้อม
8,000 ล้านต้นนะครับ
ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 นะครับ
ค่อนข้างจะเดินไปนิดนึงเพราะว่าเหงื่อออกปอเหงื่อออกเหมือนกันนะครับขึ้นไปบนดอย
แล้วก็ ในปีต่อๆไปเราก็คิดว่าเราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
นะครับแต่ว่าบักไก่ตัวใดนะครับปลูกคนละต้นสองต้นก็แล้วนะครับ
นะครับ ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือในปีนี้เนี่ยนอกจากปลูกป่าแล้วเนี่ย
ตรงนี้
ครับผมโอ้ขอบใจมากๆนะครับขอบคุณมากๆในพื้นที่บ้านจอมแจ้งขอบคุณพี่น้องมวลชนนะครับองค์กรราชการและก็หน่วยงานเอกชน
เราก็จะมีการสร้างฝายกั้นน้ำนะครับ เพื่อเป็นการ กักน้ำไว้ใช้ใน ช่วงเวลาที่ อยู่ในฤดูแล้งนะครับเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาค
และขอความได้ใช้น้ำนะครับเพื่อดูดซับน้ำนี้ไว้นะครับภายในอนาคตข้างหน้านะครับ
เอกชนนะครับ ทางนิ่มซี่เสงนะครับ
เป็นภาพที่โอ้เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆนะฮะจากพื้นราบสู่เนินเขาเข้าป่าลึกเข้าไป
ทาง ตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ส่ง
นะฮะน้ำจิตน้ำใจไมตรี
บุคลากรมาดูแลในเรื่องของการจัดการในการปลูกป่าครั้งนี้ตลอดจน
น้องๆนักเรียนตัวเล็กๆจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะฮะวันนี้เราหล่อหลอมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวครับเพื่อที่จะได้รวมใจพักรักป่าพัฒนาสิ่งแวดล้อมน้อมถวายองค์พระราชินีเพื่อการยับนี้นะฮะ
หน่วยราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทวิทยุการบิน นะครับกองทัพอากาศ หน่วยงานทางบ้านเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ ทุกหน่วยนะครับ ตลอดจนชาวบ้าน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของ
สำนึกในพระคุณผืนแผ่นดินผืนป่า
ชุมชนนะครับ ที่ต้องการจะอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งป่าต้นน้ำแล้วก็สิ่งแวดล้อม
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะด้านล่างปีนี้
ที่ดีของชาวจังหวัดเชียงใหม่
25 ต้น ก็มีความดีใจเนาะที่เปิ้นมาปลูกป่าจะได้มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำที่ดีกับเจ้า
เพื่อรักษา ทำให้ไม่โลกไม่ร้อนครับ
รู้สึกดีใจที่ได้มาที่นี่
และในช่วงงานดีที่เหนือเป็นในเรื่องของการปลูกป่าเช่นกันนะครับ ทางบริษัทซันสวีทจำกัด โดยท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่คุณองค์อาจกิติกุลชัยเจ้าของบริษัทซันสวีทได้นำคณะครอบครัวและก็พนักงานลูกจ้างไปร่วมกันปลูกป่าร่วมกับชุมชนครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ บริษัทซันสวีทจำกัด ร่วมกับชุมชนบ้านน้ำซุ้มห้วยกว้างตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินี ถวายเป็นพระราชกุศล โดยปีนี้นับเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันแล้วครับ ที่ทางบริษัทซันสวีทนำโดยคุณองค์อาจกิติคุณชัย ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นประธานของซันสวีทได้นำเอาพนักงานมาร่วมกันทำความดีณชุมชนแห่งนี้ครับ
ครับวันนี้อำเภอหางดงนะครับมีโอกาสร่วมกับ บริษัทซันสวีทนะครับคุณองค์อาจ กิติคุณรัตน์นะครับมีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งวันนี้กล้าไม้ที่เราได้ปลูกนั้นนะครับเราเน้นเป็นกล้านางพญาเสือโคร่งนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 4 เราปลูกมาแล้วประมาณอยู่ 3,000 กว่าต้นนะครับซึ่งครบ 5 ปีแล้วเป้าหมายประมาณ 5,000 ต้น
ครับทุกวันที่ 7 สิงหาคมของทุกปี พวกเรา ทั้งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหางดงชาวบ้านน้ำซุ้มห้วยกว้าง เราก็จะปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นการปลูกธรรมชาติให้เกิดขึ้นเพื่อความยั่งยืนของ ชีวิตความเป็นอยู่ของทุกๆชีวิต แล้วนอกจากนั้นเราก็ฝากพี่น้องประชาชนให้ดูแลป่าไม้ ดูแลทรัพยากรธรรมชาติดูแลสิ่งต่างๆที่เรามาฝากไว้ให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในโครงการที่พวกเรามาทำให้พวกเขา
โครงการของการปลูกต้นนางพญาเสือโคร่ง ของที่โรงเรียนน้ำซุ้มนี้นะครับจุดประสงค์คือต้องการรักษา ให้ต้นน้ำลำธารนะครับความร่มรื่นให้เกิดขึ้นอยู่ในผืนป่าให้ผู้คนที่อยู่ในย่านนี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งเนี่ยผลพลอยได้ในอนาคตที่อาจจะต้องได้10 ปี 20 ปีในย่านนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันสำคัญเกิดขึ้นในอนาคต แต่ที่สำคัญนะครับเรามองถึงในอนาคตของจังหวัดเชียงใหม่ของเราว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวความสวยงามความเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของธรรมชาติเป็นสิ่งที่จำเป็นเราช่วยกันรักษาเราช่วยกันสร้างนะครับ ในขณะนี้ที่เรามาทำแม้ว่าเป็นจุดเล็กๆอยู่ในส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผมคิดว่าเป็นจุดริเริ่มที่ดีที่เราจะทำให้เกิดผล สำฤทธิ์ในปัจจุบันและอนาคตครับ
ดีเออร์เบิลถนนห้วยแก้ว คอนโดหรูคู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุขควอลิตี้คอนโด โทรศัพท์ 053 222 223 และ 053 216 333 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆ บนถนนนิมานเหมินซอย 5 โทรศัพท์ 053 222 443 เรายกอาหารทะเลมาไว้บนยอดดอยแล้ว ตลาดสดทะเลทอง บนถนนวงแหวนรอบ2แม่เหียะเชียงใหม่ โทรศัพท์ 089 191 4219 089 191 4219 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดโครงการนำสื่อมวลชนไปสัญจรยังจังหวัดลำพูนและก็ลำปาง เยี่ยมชมโครงการดีๆในโครงการพืชเกษตรปลอดภัย ทางรายการได้ไปติดตามโครงการนี้ในช่วงล้านนาพาแอลครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดโครงการ สื่อมวลชนสัญจรตามโครงการประชาสัมพันธ์เกษตรล้านนาอาหารปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปาง เมื่อระหว่างวันที่ 7-8 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ ในโอกาสนี้ทางรายการก็ได้ร่วมสัญจรไปกับคณะสื่อมวลชน ซึ่งมีทั้งทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์แมกกาซีนต่างๆออกเดินทางพาคุณผู้ชมแอวชมการเกษตรของดีของเด่นใน2จังหวัดนี้กันครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการนำคณะสื่อมวลชนจาก 4 จังหวัดของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนมาศึกษาดูงานเรื่องพืชผลเกษตรปลอดภัย การที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ากระบวนการผลิตพืชเกษตรปลอดภัยใน 4 จังหวัดภาคเหนือของเรานั้นเป็นไปด้วยการดำเนินงานที่ปลอดภัยนะคะและถูกสุขลักษณะรับประทานแล้วรับรองปลอดภัย 100% และในกระบวนการทั้ง 4 พืชผลเกษตรปลอดภัยนี้ท่านสื่อมวลชนในพื้นที่ 4 จังหวัดจะได้ไปรับทราบกระบวนการผลิต แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดจากเกษตรกรตัวจริง รับประทานพืชผลเกษตรปลอดภัยในภาคเหนือตอนบนกลุ่มที่ 1 แล้ว รับรองสุขภาพดีมีพลังค่ะ
ที่ลำพูนไปแวะชมสวนลำไยดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งลำไยที่นี่คุณภาพดีๆ เกรด A ทั้งนั้นครับ และก็มีมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นนอกจากจำหน่ายสดทั้งส่งออกไปต่างประเทศ ก็ยังต้องนำไปแปรรูปออกมาหลายผลิตภัณฑ์ทีเดียวครับ และที่ลำพูนนี้ก็ได้พบปะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และได้เข้าไปสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร เป็นมงคลแก่ผู้ร่วมเดินทางทุกท่านครับ ที่ลำปางก็ยังมีในเรื่องของลำไยเช่นกันครับ ในเขตอำเภอแม่ทะ นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรม การแกะสลักไม้บ้านลุก การพัฒนาคุณภาพสับปะรดปลอดภัยแบบครบวงจร ทั้งผลิต แปรรูป จำหน่าย ที่ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองลำปาง และได้เข้าไปสักการะวัดพระธาตุลำปางหลวง ก่อนปิกเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพครับ
การพาสื่อมวลชนมาสัญจรครั้งนี้คือเพื่อเป็นการสนับสนุนสินค้าเกษตรอาหารปลอดภัยที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบนของเราได้ดำเนินการนะคะ เป็นการสนับสนุนให้คนได้รู้จักเป็นอย่างแพร่หลายมากขึ้น
เมืองของดี
วัดวาสวย
ถ้วยกากไก่
แกะไม้งามปลด
ลำไยใหญ่
มันใหญ่มาก
หวานมันกรอบ
เกษตรปลอดภัย
ถิ่นล้านนา
ต้องมานั่งเสียใจกันไว้ตะหมู่เฮา
ครับ วันนี้ผมใส่เสื้อ 4 ปีล้านนามหานคร ซึ่งครบรอบไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนงานจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 19 สิงหาคม 2556 ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ทาง VIP จะมีใครมาร่วมอวยพรนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ
ขออวยพรให้รายการนี้จงอยู่ยาวคู่กับคนล้านนาตลอดไป และขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จทุกประการขอบคุณครับ
ผมนายสุภกินวงศานายกรัฐมนตรีเมืองต้นเปาและพี่น้องประชาชนตำบลต้นเปาก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจนะครับ และขอให้รายการล้านนามหานครอยู่คู่กับคนล้านนาตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขออวยพรให้ล้านนามหานครนะครับ ก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วๆไปตลอดไปนะครับ
ขออำนวยอวยพรให้รายการนี้เนี่ยอยู่คู่เชียงใหม่ยิ่งยืนนานแล้วก็ ทำประโยชน์ให้สังคมเชียงใหม่ต่อไปครับ
ขออวยพรให้ รายการนี้อยู่กู้กับ คนเมืองและชาวเชียงใหม่ ตลอดไปเมินๆเลยเจ้า
คุณแล้วก็ขออวยพรให้ รายการนี้อยู่ มีความเจริญงอกงามตลอดไปค่ะ
ดีในโอกาสนี้และก็หวังว่าทางรายการล้านนามหานครจะได้เป็นรายการที่อยู่กู้คนเมืองและได้ผลิตรายการดีๆให้เฮาจากคนเมืองตลอดไปครับขอแสดงความยินดีครับ
ขออวยพรให้กับรายการล้านนามหานครและทีมงานทุกท่านจงอยู่คู่กับจังหวัดเชียงใหม่และสร้างสรรค์ผลงานดีๆที่มีคุณภาพตลอดจนรายการที่มีความหลากหลายให้กับชาวเชียงใหม่และชาวภาคเหนือของเราตลอดไปค่ะ
ปีนี้เป็นขึ้นปีที่ 5 แล้วเปิ้นแสดงว่าเป็นสุดยอด ของทีวีเชียงใหม่ ยินดีนะครับ
อวยพรให้ทางรายการล้านนามหานครอยู่คู่กับ ทีวีของท้องถิ่นนะครับของเชียงใหม่ไปตราบเต้านานเต้านานแล้วก็ผลิต สื่อที่ บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของล้านนาของเชียงใหม่เฮาคือคงอยู่ต่อไปสืบต่อไปตลอดเลยครับขอบคุณครับ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ในสากลโลกนี้นะเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอช่วยดลบันดาล ให้ผู้บริหารรายการและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านของรายการล้านนามหานครมีความสุขความเจริญกิจการก้าวหน้านะเจ้าผลิตรายการดีๆอย่างอี้อยู่กู้ล้านนาของเราตลอดไปเจ้า
นับว่าเป็นรายการที่เป็นประโยชน์แก่สังคมและชุมชนเชื่อว่ารายการนี้เนี่ยจะดำเนินการต่อไปอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ
ขออวยพรให้รายการนี้อยู่ยั้งยืนยงกับ ประชาชนชาวล้านนา8จังหวัดภาคเหนือด้วยความขอบคุณสวัสดีครับ
โอกาสนี้อวยพรให้รายการล้านนามหานครอยู่คู่เมืองเชียงใหม่เฮาตลอดไปและก็ขอให้บรรลุเป้าหมายตามที่หวังไว้ตลอดไปนะเจ้า
ก็ รอติดตามผลงานและกิจกรรมการเผยแพร่ที่ดีๆของรายการต่อไปค่ะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ก็ขออวยพรให้รายการล้านนามหานครนะคะ ผลิตรายการที่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็ให้ความรู้ที่สามารถแตะต้องได้สัมผัสได้เป็นรายการที่ดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ดีเออร์เบิลถนนห้วยแก้ว คอนโดหรูคู่คนเชียงใหม่ โดยปันสุขควอลิตี้คอนโดโทรศัพท์ 053 222 223 และ 053 216 333 ร้านชิรายุริ สัมผัสวัฒนธรรมการปรุงอาหารญี่ปุ่นแท้ๆบนถนนนิมานเหมินซอย 5 โทรศัพท์ 053 222 443 เรายกอาหารทะเลมาไว้บนยอดดอยแล้ว ตลาดสดทะเลทอง บนถนนวงแหวนรอบ2แม่เหียะเชียงใหม่ โทรศัพท์ 089 191 4219 089 191 4219 ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วครับ ช่วงกีฬาดีถิ่นล้านนา วันนี้เราไปชมภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมของทางช้างครับ ซึ่งได้นำสโมสรระดับโลกทีม FC บาร์เซโลนามาร่วมแข่งขันกับทีมชาติไทย อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่บรรยากาศนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ครับ ที่สนามฟุตบอลแดงไนท์สเพลสครับ ฟุตบอลนัดพิเศษทีมชาติไทยปะทะยอดทีมสโมสรระดับโลก FC บาร์เซโลนาจากประเทศสเปน เมื่อวันพุธที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ แฟนบอลชาวไทยก็คงติดตามกันถ่ายทอดสด และฮู้ผลความมันของคู่นี้กันไปแล้วนะครับ ซึ่งผลก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติของเราสู้บ่ได้แต่ครับ การไป1-7 และที่เชียงใหม่นี้ครับ ทางผู้บริหารช้างในเขตภาคเหนือ ก็ได้จัดกิจกรรมเกาะติดการแข่งขันนัดพิเศษดังกล่าวณสนามฟุตบอลหญ้าเทียม แดงไนท์เพลสถนนวงแหวนแม่เฮียเชียงใหม่นำกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรทั้งของละออนของคนใหญ่พร้อมนำเกมเล่นชิงรางวัลมามอบให้แฟนๆควบคู่กับการเกาะติดชมฟุตบอลจอยักษ์ลุ้นกันมันทีเดียวครับ
เนื่องในโอกาสที่บริษัทได้นำทีมบาร์เซโลนานะครับมาแข่งในประเทศไทย ก็ทีมบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีแฟนคลับของสโมสรเนี่ยในเชียงใหม่นี่เยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางบริษัทก็เลยร่วมกับพี่แดงในเพจนะฮะได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพราะว่าอย่างน้อยให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้มาสัมผัสในเกมและได้ดูการถ่ายทอดนะครับ
ถ้าเป็นแมตช์ใหญ่ๆเนี่ยช้างมีกิจกรรมอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมเรื่องช้างคัพนี่เราก็ร่วมกับไนท์เพจในการจัดอยู่แล้วนะครับและมีกิจกรรมที่ทางไนท์เพจสนับสนุนการจัดสื่อสร้างความสัมพันธ์กับทางมวลชนต่างๆนะครับก็อยู่เรื่อยๆก็ช้างก็เป็นสปอนเซอร์ร่วมอยู่ครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน
ผู้นับถือศาสนาอิสลามหยุดงาน
นะโดยเฉพาะคุณตุลาแล้ว
รวมวันตรุษอีดัลฟิตรีหรือวันปีใหม่โดยไม่นับเป็นวันขาดราชการทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจุฬาราชมนตรีจะประกาศเป็นวันที่ 8 หรือ
ท่านผู้การสมชายครับ ที่เห็นภาพความสำคัญของ เด็กเยาวชนแล้วโดยเฉพาะ เป็นที่น่าปลื้มใจว่าแฟนคลับ
9 สิงหาคมนี้
เด็กและเยาวชนแล้วก็เพราะอาวุโส
แม่ชีวัย
มากเหลือเกินในภาคเหนือเราที่ คลั่งไคล้เรื่องของบาร์เซโลนาไม่แพ้กรุงเทพมหานครก็ช้างก็อย่างทุกปีได้เห็นความสำคัญนะครับเรื่องของ เด็กและเยาวชนแล้วก็เรื่องมองการกีฬาเป็นหลักแล้วช้างผมเชื่อว่า ให้ความสนับสนุนอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณครับ
เป๋นจะใดพ่องครับกับเนื้อหาของทางรายการในเทปสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมตี้จะมีข้อเสนอแนะติชม หรือว่าจะหื้อผมไปถ่ายทำรายการกั๋นตี้ไหน ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ต๋ามเบอร์โทรตี้ขึ้นหน้าจอนี้ วันนี้ก่อนจากกั๋น มีงานใหญ่ๆ มาประชาสัมพันธ์หื้อกับคุณผู้ชมได้ไปแอ่วไปชมกั๋น นั่นคืองานล้านนาเอ็กซ์โป ซึ่งจะจัดขึ้น ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ หรือว่าพืชสวนโลก ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคมนี้ ไปชม ไปแวะไปแอ่วกั๋นได้นะครับ ภาพท้ายรายการวันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศงานแถลงข่าว มาลากับท่านผู้ชม สำหรับเทปนี้ โชคดี สวัสดีครับ รายการล้านนามหานคร สนับสนุนโดย ดีเออร์เบิล โดยปันสุข ควอลิตี้คอนโด ชิรายุริ ร้านอาหารญี่ปุ่น นิมมานซอย 5 ตลาดสดทะเลทอง
ล้านนามหานคร